จิตใจดีเป็นคนที่ทำให้ตูมมีวันนี้ เป็นผู้หญิงคนแรกที่ยอมจัดรายการวิทยุ เป็นคนที่ตัดสายสะดือเข้าวงการดีเจ ถ้าไม่ติดเป็นคนที่ขี้บ่นน่ารำคาญ ชอบขโมยเงิน ชอบขโมยรถตู้ ชอบเอาแต่ใจตัวเองไม่เคยยอมรับความจริงมาสายไม่รู้จักคำว่าตรงต่อเวลา บ้าผู้ชาย บ้าลูก บ้างาน บ้าเงิน ฝากให้ต้นหอมเปลี่ยนแปลงตัวเองไวๆนะครับ แก่แล้วปีนี้มดลูกฝ่อแล้วยังไงก็อยากให้โตมาเป็นมนุษย์มนาสักทีครับขอบคุณครับ
คือตอนแรกเนี่ยที่เราเข้าวงการมาน้องๆก็เรียกพี่หอมพี่หอมพอเรารู้จักเราไปสักพักทุกคนเรียกอีหอม
ค่ะ
โหตั้งแต่มะตูมเป็นดีเจใหม่ๆอะค่ะแล้วก็มาร่วมทำธุรกิจด้วยกันพอตอนทำธุรกิจอะมันฝ่าฟันอะไรเยอะเลยอะ
ตั้งแต่เข้าแรกๆเลยเนาะ อ่าฮะรักกันมาก
มันมีล้มลุกคลุกคลานมันก็เลยแบบเหมือนรักกันมากมีปากเสียงไงก็ได้เราชนะอยู่แล้ว
อ๋อคนนั้นหอมไม่แคร์ค่ะ
เมื่อกี้ไงที่บอกไม่ยอมรับผิดอะไรเถียงยังไงก็ไม่ชนะ
เออ
ต้องขอบคุณพี่หอมที่เปิดใจนะเมื่อก่อนอาจจะมีงอแงบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าโดนดุนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยแต่ก็ท้ายสุดก็คือพี่หอมเปิดใจมันรับแขเข้าไปในครอบครัวของพี่หอมแล้วก็ดูแลเราอย่างดีรักมากนะฮะแล้วก็จะเป็นเด็กดีตั้งใจทำงาน
ร้องไห้ร้องไห้
หุยหุยหุย
แล้วก็ความแขก็พยายามให้มันให้น้อยลงค่ะ
ความแขคืออะไรอ่ะ
ความแขคืออะไร
ความแขคือความไม่ make sense อย่างสมมติว่าเดี๋ยวจะไปทำงานจะไปด้วยกันเดี๋ยวพี่ต้องไปอัดเสียงแล้วไม่มีเวลากินข้าวแล้วดีนะแขวิ่งขึ้นไปคอนโดห้องพี่เลยแล้วก็หยิบโจ๊กมาหนึ่งกระปุก
จะไปกิน
จะไปกินโอเคมันก็ขึ้นไปแล้วมันก็ลงมา ปะพี่หอมแล้วก็โอเคปะแล้วก็ไปถึงที่แบบจะอัดเสียงละแขไปต้มโจ๊กเลยอ๋อไม่มี
อ้าว
ก็เมื่อกี้ไงให้ขึ้นไปหยิบใช่แต่มันไม่มีแล้วหนูเห็นว่าพอหนูลงมาแล้วพี่หอมเห็นว่าหนูไม่ได้ถืออะไรพี่หอมก็คงรู้ว่าหนูไม่มี ไม่มีก็บอกว่าไม่มีกูจะได้แวะซื้อบริษัทอะเขาลึกจะออกไปไงหันไปเห็นจักรยานอยู่อันนึงเดี๋ยวหนูว่าปั่นจักรยานไปซื้อให้ก็ได้แขมึงดูตัวมึงกับจักรยานด้วย
จักรยานเล็กกว่าตัวแข
เล็กปั่นไม่ได้
โอ้ตาย โอ้
เนี่ยความแข
แต่ความแขนั้นเขาก็มีความดีนะเพราะว่าเขาสอ่นลูกคุณพูดภาษาสวีเดนได้อะ
ใช ถูก
เขาสื่อสารกันรู้เรื่องอยู่สองคนเขาคุยกันรู้เรื่องอยู่สองคนเวลาพูดสวีเดนนะคือความอ่อนโยนน้องจิตใจดีพื้นฐานเป็นคนดี
ดูดิ
ใช่
มาก
และเขาดูเลี้ยงปกป้องมากกว่าต้นหอมอีกอ่ะ
คนดีมาก โอ้โหเลี้ยงดีกว่าหอมอีก
เหมือนเป็นแม่เลยนะเนี่ย
เขาไม่เคยหงุดหงิดกับปกป้อง
ความรักครั้งนี้ถ้าเขาไปไม่รอดเขาจะแขวนเต้าแขวนเต้า ผมไม่เชื่อเพราะว่าคุณต้นหอมเองเนี่ยเป็นคนเสน่ห์แรงนะแล้วพอเขาบอกจะแขวนเต้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะต้องมีหนุ่มๆเข้ามาหาเขาแล้วของที่เขาได้แต่ละครั้งก็เป็นของงานดีตลอดแล้วมาดูกันเผลอๆแป๊บเดียวไม่เกิน2 เดือนเดี๋ยวมีอีกแล้ว
ต้นหอมเนี่ยยิ่งโสดก็ยิ่งแซ่บแล้วก็ยิ่งสวยมีเสน่ห์เย้ายวนใจจนเด็กๆเข้ามาไม่ขาดสายตอนนี้เลย
ค่ะ หอมเป็นคนที่ จะยืดอายุความแก่ให้นานที่สุด
เฮ้ย
ฉะนั้นทุกอย่างของหอมมันจะถูกปรุงแต่งสวยหอมไม่ได้แคร์นะ หอมชอบผู้หญิงมีเสน่ห์
นี
บุคลิก่ภาพความมั่นใจต่างๆ และอะไรก็ตามที่มันเสริมเสน่ห์ได้ทั้งหมดหอมทำผลิตภัณฑ์ของตัวเองหน้าผมอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว บางเรื่องที่หอมเพิ่งค้นพบ อันนี้เป็นเรื่องใหม่จริงๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของกลิ่น แล้วหอมมีโอกาสได้สัมภาษณ์ดาราที่มาพูดถึงมาดามฟิน
อ่า
หลายคนทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่แล้วทุกคนดังหมดเวลาเขามาสัมภาษณ์เนี่ย
อืม เป็นซุปตาหมดอ่ะ
เวลาที่เรามาสัมภาษณ์เรารู้สึกว่ามาดามฟินมีดีอะไรอะ
หอมเนอะ เออ
มีดีอะไรขนาดที่คนเหล่านั้นถึงยอมมาเป็นพรีเซนเตอร์อะ
อืม
พี่ตินากับพี่ใหม่ไหม
ใช่โหไอดอลเราเลยอะแล้วเขาแบบว่าซูโฮกับมาดามฟินมากๆอะแล้วเราก็เลยอ่ะมาหนึ่งชุดเลยเอาแบบเซตพี่ตินาค่ะ
เอ อ เออ
ตอนแรกเราใช้แล้วก็ออกไปทำงานก็เหมือนน้ำหอมปกติ หอมทำงานเช้าเลิกดึกเฮ้ยกลิ่นยังอยู่
อืม
มันสดชื่นอยู่ตลอดเหมือนเราอาบน้ำใหม่ตลอดอะแล้วมันทำให้เรารู้สึกเราสะอาด
อืม อืม
หอมชอบความ unique หรือความเป็นเอกลักษณ์ กลิ่นไม่โหลผสมกับตัวเราเป็นกลิ่นของเรา แล้วหอมเคยครั้งหนึ่งไปออกกำลังกายมีเหงื่อ ก็จะมีกลิ่น เชื่อป่ะว่าน้ำหอมไปผสมกับกลิ่นเหงื่อ
ปึ๊บ
เออ
แล้วมันเป็นกลิ่นที่กระจายออกไปได้ยังไง นี่คือเซอร์ไพรส์มาก
อยากได้แล้วว่า
วันนี้หอมมาทั้งทีค่ะคุณขา น้ำหอมมาดามฟิน 2 ขวดนะคะ สีเขียวแล้วก็สีแดง แถมให้อีกขวดนึงเลยกับกลิ่น summer รุ่นนี้นะคะ สีส้มตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะมาดามฟินทำโลชั่น
อะไรอีกอะชั่น
ไม่ใช่โลชั่นธรรมดา ตัวนี้เป็น perfume lotion แปลว่ากลิ่นหอมเนี่ยคูณ
อ๋อ
10สำหรับโลชั่นปกติ แต่ที่พิเศษคือตัวนี้เขาใส่ whitening ด้วย ทาแล้วผิวกระจ่างใสด้วย
อ่า
1,990 บาทเท่านั้น
เฮ้ยคุ้มอ่ะ
เชื่อหอมว่าลองซื้อไปใช้เซตหนึ่ง แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมดาราใช้มาดามฟิน
ซื้อ2แถม4ในราคาเพียงแค่ 1,990 เซตนี้ใช้ได้ยันสิ้นปีเลยจ้ะ
ใช
บอกเลย
่
คุ้ม
เป็น
อ๋อ
อ่ะ
ของขวัญใกล้ปีใหม่ก็ได้นะ